หากคุณต้องการสาระน่ารู้ดีๆเกี่ยวกับกระต่ายน้อยแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามช่อง dollar rabbitry ทาง YouTube และ Facebook ค่ะ และใน EP นี้เราจะมาเล่าเกี่ยวกับการกัดขนของแม่กระต่ายค่ะ ทำไมเวลากระต่ายคลอดลูกจึงต้องกัดขน ในการที่แม่กระต่ายกัดขนนะคะ มันมีประโยชน์สำหรับลูกกระต่ายอย่างมากเลยค่ะ ขนของแม่กระต่ายนะคะ เขาจะช่วยสร้างความอบอุ่นนะคะ ให้กับลูกกระต่ายที่เพิ่งเกิดใหม่ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็ยังจะเพิ่มความนุ่มนะคะ เหมือนกับเราปูผ้าปูที่นอนให้น้องกระต่ายเลยค่ะ ขนแม่กระต่ายจะมีความนุ่มเวลาเอามาทำรังเนี่ย เวลาลูกกระต่ายดิ้นไปดิ้นมานะคะ เขาก็จะไม่ไปกระแทกอะไรให้เกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดรอยแผลได้นั่นเอง และข้อนี้สำคัญเลยค่ะ แม่กระต่ายจะกัดขนบริเวณหัวนมนะคะ เป็นการเปิดหัวนม เพื่อให้ลูกกระต่ายเนี่ยได้เข้ามากินนมได้อย่างสะดวกสบายเนาะ เขาจะหานมได้เจอ จะไม่เจอขนและจะเจอหัวนมเลยค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าสัญชาตญาณของแม่กระต่ายในทุกๆตัวค่ะ หากบ้านไหนนะคะที่เป็นมือใหม่ แล้วเจอแม่กระต่ายกัดขนเนี่ย ให้แปลได้เลยค่ะว่าแม่กระต่ายเนี่ยพร้อมเลี้ยงลูกแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องวิตกกังวลนะคะ เวลาที่เราไม่เห็นแม่กระต่ายให้นมลูก เวลาแม่กระต่ายให้นมลูกเนี่ย เขาจะไม่ให้ใครเห็นง่ายๆเลยนะคะ ถือว่าเป็นภาพหาดูยากเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่กดติดตามช่อง Dollar Rabbitry สำหรับ EP นี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย